ช่วง คนพ้นทุกข์
คุณผู้ชมคะกลับเข้ามาพูดในเรื่องของโหงวเฮ้งศาสตร์กันต่อนั่นเองนะคะ เรียกว่าตอนนี้ค่ะ เรียกว่ามีนักศึกษาเยอะนั่นเองนะคะที่เรียกว่าจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแล้วก็ตกงานกันเยอะ อาจารย์มีวิธีอย่างไรนะคะ ให้นักศึกษาได้เตรียมตัวในเรื่องของสถานที่บางสถานที่ที่ใช้รับสมัครนักศึกษาเข้ามาโดยการดูโหงวเฮ้งคะ
ครับ ก็คือคนเรานี่มันไก่งามเพราะขนอ่ะ
ค่ะ
คนงามเพราะแต่งอยู่แล้วนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะไปสมัครงานเนี่ยเราต้องแต่งเสื้อผ้านะฮะไม่ว่าจะเป็นเสื้อเป็นกางเกงหรือกระโปรงเนี่ยหรือรองเท้าเนี่ยกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยมันต้องให้เหมือนกับเรียบร้อยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ดูดีไม่ใช่ว่าโอ้โหสายเดี่ยวเสียวหลุดไปเลยนะหรือไม่ก็โอ้โหใส่สั้นๆเลยอย่างเงี้ยมันไม่ควรนะครับเพราะว่าเขาเรียก
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
first at sight ก็คือเราเห็นครั้งแรกเนี่ยต้องประทับใจ
ค่ะ
ฮะก็คือคนนี้เดินเข้ามาเนี่ยบุคลิกดีมากเลยดูเรียบร้อยนุ่มนวลหรือว่าดูดีสายตาในสายตาของคนที่เขานั่งรับสมัครเราอะใช่ไหมฮะว่าใช่โอ้โหกระโดกกระเดกเป็นลิงเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออนั่งมาเกายุกเกายิกเต็มไปหมดเลยนั่งก็ไม่นิ่งนั้นแล้วเนี่ยอันนั้นเป็นบุคลิกภาพที่เขาเรียกว่าภายนอกสามารถแต่งเติมได้
อืม ค่ะ
นะครับแต่อย่าเกรงมากนะครับถามคำตอบคำเกรงไปหมดอย่างนี้ก็ไม่ได้ต้องทำใจสบายๆนะครับเวลาจะสมัคร
ค่ะ เนี่ยเรียกว่าทำใจสบายๆดีที่สุดนะคะแล้วก็ดูแลรักษาหน้าตาของเรานะคะให้ดูดีอยู่เสมอนั่นเองก็เรียกว่าเดี๋ยวโหงวเฮ้งมันจะเปล่งออกมาเองใช่ไหมอาจารย์คะ
อืมครับ ฮะ ครับ ใช่ครับก็คือคนเราสวยหรือไม่สวยเนี่ยมันมันมันแก้ไม่ทันอ่ะคือพ่อแม่ให้มาแค่นั้นอ่ะแต่ว่าถ้าเราแต่งตัวดีนะครับให้เหมาะสมกับกาลเทศะ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าหากว่ามีเวลามากพอแล้วมีหมอมาหมอดูโหงวเฮ้งเขาแนะนำมาเรื่องอะไรบ้างอย่างเช่นว่า
ค่ะ
อย่างน้อยๆเนี่ยคิ้วเนี่ยก็ควรจะเขียนนะฮะ
ค่ะ
ให้มันโค้งมันโก่งแล้วเลยตานิดๆอ่าแล้วก็อายแชโดว์เนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้เขียนหางตาเนี่ยให้เป็นหงส์ให้เป็นยกหางนิดๆก็คือจะต้องปลายหางตาต้องมีเป็นรูปเหมือนกับป้ายปิดขึ้นไปนิดนึงอย่างเงี้ยนะคืรับแล้วก็
ค่ะ อ มต้องเรียกว่ามีอายไลเนอร์นิดนึงให้ดูเหมือนหางตาดูแบบว่าดูเหมือนเป็นนกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าอายไลเนอร์นิดนึง ใช่ครับแล้วก็
อืม
ถุงใต้ตาเนี่ยเมื่อคืนตื่นเต้นมากเลยวันนี้จะไปสมัครงานเลยไม่ได้ค่อยได้นอนแล้วตื่นเต้นเกินไปอ้าวตาเป็นหมีแพนด้าอีก
ค่ะ ค่ะ
ก็ควรที่จะใช้
คอนซีลเลอร์อะไรกลบนิดนึง่ใช่ไหมคะ
อากลบมันเลยไม่ให้เห็นว่าถุงใต้ตาเราดำอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแล้วเราก็จะดูดีอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะมี
อาจารย์คะตอนนี้มีหนึ่งสายนะคะโทรมาจากคุณผู้ชมโทรมานะคะ
อ๋อมีสายเข้าเลยฮะครับครับ
เพื่อถามนะคะดูดวงสดๆกับอาจารย์ค่ะ คุณปวินธนาจังหวัดนครพนม สวัสดีค่ะ คุณปวินธนา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอทราบวันเดือนปีเกิดใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับ
หรือว่าอยากสอบถามอาจารย์เรื่องอะไรคะ
เกิดวันที่สิบวันอังคารที่สิบห้าตุลาคมพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะคะ
อืม <laughs>
ตุลาคมนะคะ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด อังคารสิบห้า
ค่ะ
ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบ
ดูทั่วๆไปนะคะ
ค่ะ
เกิดกี่โมงครับเกิดกี่โมง
เวลาเจ็ดโมงยี่สิบเก้านะคะ
อืม
ค่ะ
ก็เกิดวันอังคารเนาะปีวอกนะ
ค่ะ
ครับครับ ก็ผูกจากดวงแล้วเนี่ยเป็นคนราศีตุลนะเป็นคนราศีตุล ก็ดีนะ มีศุกร์กุมรักอ่ะ อ่ามีศุกร์กุมรักครับแต่มีดาววินาศเยอะไปหน่อย
อ๋อเหรอคะ
นะฮะมีดาววินาศเยอะพอมีดาววินาศเยอะเนี่ยเราก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สิ่งที่เราจะต้องเจอหลายเรื่องเลยในชีวิตเราในที่เกี่ยวกับคดีความที่เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเยอะแยะไปหมดเออ
ค่ะ อืม
คนที่มีดาววินาศเยอะๆเนี่ยต้องทำดวงให้ถูกกับดาววินาศอ่ะนะ
อืม
ทำยังไงคะอาจารย์
ก็เช่นว่าขายประกันเนี่ยขายประกันหรือว่าเอ่อเราเป็นหมอเป็นพยาบาลหรือเราเอ่อ อะไรนะ คือคือเราไม่ได้เป็นทนายความไม่ได้เป็นผู้พิพากษาไม่ได้เป็นอัยการไม่ได้เป็นทหารไม่ได้เป็นตำรวจมันทำไม่ทันขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ขายประกันแทนได้
ค่ะ อืม
นะทำประกัน
ค่ะ
เรียกว่าเป็นอาชีพเสริมนะคะ หาไปได้และตอนนี้
อ่าครับครับ
ตอนนี้คุณปวินธนาทำอาชีพอะไรอยู่คะ
อ๋อ เป็นแม่บ้านนะคะ
เป็นแม่บ้า
อืมเงินแม่บ้านอืม
นหาอาชีพเสริมได้นะคะ
ค่ะ
โดยการแบบว่า
อ่า
อ๋อค่ะ
เป็นเอเจนซี่ประกันภัยอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะ
ครับใช่ครับ
ขายพวกสมุนไพรได้ไหมคะ พวกเครื่อง
สมุน สมุนไพร
สมุนไพร พอจะมีสิทธิ์ไหมคะอาจารย์คะ
อ่า ครับหนึ่งสองสามสี่ดาวศุกร์ดาวศุกร์อ๋อตัวเราก็ชอบเรื่องนี้อยู่แล้วเนาะแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับเราไม่มีดาวมรณะนะครับเราไม่มีดาวมรณะ ตัวดาวมรณะเนี่ยมันต้องมาเป็นเป็นเงินหรือเป็นงานให้เรา พอดาวมรณะมันเป็นเงินเป็นงานให้เราเนี่ย เราก็จะสามารถขายไอ้สิ่งที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะฮะเรื่องสมุนไพรเรื่องยาเรื่องอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
นะมันพอมันพอใช้ได้พอขายได้อยู่ไม่ใช่ขายไม่ได้พอขายได้อยู่แต่ว่ามันมันดีสู้ขายประกันไม่ได้
นั่นไง
อ่า
ไม่แน่ลองดูนะคะ คุณปวินธนาค่ะ
ครับ
อาจารย์บอกว่าขายสมุนไพรขายได้อยู่แต่ว่าลองทำธุรกิจประกันดูอะไรอย่างนี้
อืม ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ประกันรถยนต์ประกันสุขภาพใช่ไหมคะ
ทุกอย่างเลยทุกอย่างเลย
ค่ะ
อ่าประกันชั้นสามประกันชั้นสองชั้นหนึ่งประกันอ่าอะไรนะ
สุขภาพรถยนต์
สุขภาพรถอะไรทุกอย่างอ่ะได้หมดอ่ะนะฮะลองทำดูลองทำดูนะ
ค่ะ ค่ะ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ คุณปวินธนา
อยากถามเรื่องที่อยู่อาศัยเจ้าที่เจ้าทางนะคะ
ค่ะ
อ๋อครับ ก็คือเรามีเกณฑ์เล็งรักคนที่มีเกณฑ์เล็งรักเนี่ยก็คือหมายความว่าตัวเราเองเนี่ยก็มีความเชื่อในเรื่องนี้ด้วย เรามีความศรัทธามีความเชื่อด้วยแล้วก็ในเรื่องของตัวเจ้าที่กับตัว
ค่ะ
อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะพระภูมิหรือว่า อ่าผีบ้านผีเรือนพวกนี้นะฮะเป็นดาวเกตอยู่ในดวงเราแล้วเราเนี่ยบ้านเราก็ควรที่จะมีศาลปู่ตานะศาลตายายหรืออาจจะเป็นศาลพระภูมิก็ได้
สาม ค่ะ ค่ะ
นะฮะอยู่ในบ้านควรจะสร้างเอาไว้นะครับ
ค่ะ
เอ่อทางทิศตะวันออกนะ
ค่ะ
เอ่อถ้าตั้งไว้เนี่ยเราก็ให้น้ำให้ขนมให้พวงมาลัยนะทุกวันพระนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็จะรุ่งเรืองเจริญอยู่เย็นเป็นสุขคนในบ้านก็จะไม่ป่วยนะเราเองก็จะไม่ป่วยนะอ่าส่วนใหญ่เราก็
ค่ะ
ค่ะ
จะมีปัญหาในเรื่องของไขข้อเส้นเอ็นกระดูกข้อเท้า
อืม
อืมนะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็เขาสาวก็เป็นโรคกระเพาะ
อืม <laughs>
<laughs> นะ
ค่ะ
ค่ะ
เออครับ แล้ว
ค่ะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ คุณปวินธนา
ค่ะ ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
อ่า ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
อ่ะ ก็เรียกว่าสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่นะคะที่อยากพยากรณ์ดวงสดๆนะคะ กับอาจารย์ค่ะ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ถึง ห้า นั่นเองนะคะ ตอนนี้มีอีกหนึ่งสายค่ะอาจารย์ค่ะ จากคุณสันกรุงเทพมหานคร
สวัสดีครับอาจารย์ฮะ
อมรรัตนโกสินทร์ว่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณสัน
สวัสดีครับอาจารย์ครับเอ่อ
สวัสดี
ค่ะ
อาจารย์ดูดวงธุรกิจการเงินสุขภาพให้หน่อยอาจารย์
ครับ
ค่ะ ธุรกิจการเงินเกิดวันที่เท่าไหร่
อ่า
วันศุกร์วันศุกร์ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
คะ ศุกร์ที่ สิบแปดกุมภาพันธ์
ยี่สิบแปดฮะ
อ่าพศ
สองสี่เก้าหก
สองสี่เก้าหก
ตีสี่สามศูนย์น
ยี่สิบแปด
อ๋อคล่องมากเลยนะ
เกิดเกิดสองแปดนะครับยี่สิบแปด
<laughs>
เกิดคืนวันศุกร์รุ่งเช้าเป็นวันเสาร์เนาะ
ใช่ถูกต้องฮะอาจารย์
อ่าปีมะโรงโอเค
อ่า
ก็ผูกแล้วเป็นคนราศีมังกร
ครับ
ค่ะ
อืมจะถามอะไรเหรอ
ทำธุรกิจที่ทำอยู่มันเงียบอะไรว่าต่อไปดีขึ้นไหม
ธุรกิจค่ะอาจารย์
ธุรกิจจะดีขึ้นไหม
อ่า
ก็เรารวยอยู่แล้วนี่
<laughs>
ตอนนี้ทำธุรกิจอะไรอยู่คะ
<laughs>
อะไรรถยนต์อาจารย์
เออสิ
อะไหล่รถยนต์
เออว่า
เออ
มันทำไมมันเงียบอะไรมันมีอะไรเปล่าอาจารย์
คือจริง
ดวงก็เปล่าอาจารย์
คือตัวเราเนี่ยนะครับมันต้องขายไอ้พวกเซียงกงนี่แหละถูกต้องแล้วอะไรรถยนต์มือสองเนี่ยถูกต้องแล้วนะเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
ใช่ใช่ฮะมิ อ่าอ่า
ดาวเสาร์มันเดินถอยหลังนิดนึง เออพอเดินอีกสองเดือนน่ะดาวเสาร์มันเดินหน้าแล้วอ่ะ
ครับ
พอดาวเสาร์เดินหน้าเข้าพบการงานของเราแล้วเป็นมหาอุดเหมือนเดิมเนี่ย
รวยเละรวยเละค่ะ
เออก็รวยเลยทีเนี้ย
ลูกลูกค้าเก่าๆทำไมมันหายเงียบอาจารย์มันเกิดจากไปที่อื่นหรือเปล่าหรือว่ามันไม่มีจริง
เออ คือช่วงนี้เนี่ยนะครับมันดาวการเงินเนี่ยมันเดินเสียอยู่
ใช่ครับ
เออแล้วตัวเราเองก็เดินถอยหลังด้วย
ครับครับ
นะพอดาวตัวเองเดินถอยหลังต้องใช้เวลาประมาณสองเดือนแต่ไม่ใช่ว่าจะขายไม่ได้เลยไม่ใช่ว่าจะไม่ได้มีเงินช่วงนี้เงินก็เข้าอยู่
ครับ ใช่ครับ
เออเงินเข้าไม่หยุดหรอกนะสบายสบายเพียงแต่ว่า
ครับ เอ่อแล้วสุขภาพมีปัญหาไหมอาจารย์
สุขภาพมีปัญหาไหมหนึ่งสองสามสี่อาทิตย์อาทิตย์ทับเสาเลยก็ปวดหัวปวดท้องไปทั่วเลยเนี่ย
อ่า ใช่ถูกต้องปวดปวดต้นคออาจารย์
เออนะ ครับ <laughs> เออไม่เป็นไรวันสองวันก็หาย
<laughs> แล้ว หาแล้วแล้วอย่างนี้ธุรกิจก็ดำเนินต่อไปได้นะอาจารย์
โอ้สบายสบายคือดวงกำเนิดเดิมเดิมของเราเนาะแข็งแรง
เออ ใช่ครับ
พอดวงกำเนิดเดิมแข็งแรงเนี่ยโอกาสที่บนฟ้ามันจะเดินแปรปรวนบ้างเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็มันก็อย่างนี้แหละ
อ๋อครับ
นะช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีด้วยนะ
ใช่ถูกต้อง
ก็ระวังนะระวังหน่อยสุขภาพ
ผมกินยาทุกวันเลยอาจารย์
อ่า
พอเจอฝนหน่อยผมว่าหวัดมาหาทุกทีเลยอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
เออแล้วบ้านเลขที่ห้าทับหนึ่งแปดหกดีใช่ไหมอาจารย์
อะไรนะ
ห้าทับหนึ่งแปดหก
บ้านเลขที่ห้าหนึ่ง
หนึ่งแปดหกเหรอ
เอ่อห้าทับหนึ่งแปดหกที่อยู่อาศัย
โอ้โหนี่ก็คือกิ๊กเยอะเลยนะเนี่ยบ้านเนี้ย
ว้าย
อ่า
กิ๊กเยอะหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่
เอาเอาเอาไม่ได้ตอบไม่ได้แฟนฟังอยู่
อ๋อ
<laughs> โอเค
<laughs> โอเคครับครับครับสวัสดี
ขอบคุณมากอาจารย์
ขอบคุณ
ครับ
ครับสวัสดี
ค่
ครับ
ครับครับ
ะเห็นไหมพูดเรื่องกิ๊กเยอะปุ๊บไปไม่ถูกเลยค่ะ รีบวางสายเลยนะคะ อีกสายหนึ่งค่ะอาจารย์คะจากคุณพรธรัตน์นั่นเองจังหวัดสงขลาสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ จ้าจ้า
ค่ะรบกวนถามหน่อยค่ะวันนี้เอ่อคือดิฉันเกิดวันที่ยี่สิบสามเมษายนนะคะ
อืม
เอ่อตรงกับวันอาทิตย์เวลาศูนย์สองจุดสองหนึ่งเนี่ยฉันเป็นคนวันอาทิตย์หรือคนวันเสาร์คะ
เดี๋ยวก่อนเอาใหม่ยี่สิบสามเมษายนพศอะไรก่อน
สองพันห้าร้อยสิบ
สองพันห้าร้อยสิบค่ะ
อ๋อ แล้วก็ตีสองเหรอ
เวลาสองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีค่ะ
ตีสองจุดสองหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ก็คือว่ามันจะมีคำว่าสุริยคติการกับจันทรคติการ สุริยคติการแปลว่าสากลเขาว่ายังไง
อือฮึ
จันทรคติการก็คือโบราณเขาว่ายังไง
อ
โบราณเนี่ยหมายความว่าดูดวงอ่ะเวลาไปดูดวงอ่ะเขาจะ
ืม
ค่ะ
ใช้จันทรคติการในการดูดวงแต่ถ้าหากเป็น
อืม
อืม
สากลเนี่ยฝรั่งอ่ะมันสอนเรามาว่าหลังเที่ยงคืนแล้วก็คือวันใหม่
ค่ะ
อือฮึ
เออเลยกลายเป็นว่าเราอ่ะถ้าฝรั่งอ่ะเป็นฝรั่งเป็นสากลอ่ะเป็นทางการอ่ะเขาบอกว่าเราเป็นคนเกิดวันอาทิตย์
ค่ะ
เออแต่ถ้าหากคุณดูดวงแล้วคุณดูแบบโบราณเขาก็บอกว่าจันทรคติการสูติการวันเสาร์ขึ้นสิบสามค่ำเดือนห้าปีมะแมนั่นเอง อืมเลยกลายเป็นว่าโบราณบอกเสาร์ปัจจุบันบอกอาทิตย์
อ๋อ อือฮึ
ถ้าคุณจะถามเรื่องข้าราชการต่างๆเรื่องเกี่ยวกับงานต่างๆที่เป็นสากลไม่เกี่ยวกับดูดวงคุณก็บอกคุณเกิดวันอาทิตย์
ค่ะ
แต่ถ้าคุณจะดูดวงเมื่อไหร่ก็ตามที่ดูดวงก็ต้องบอกว่าเป็นวันเสาร์แต่คุณไม่ต้องไปลดวันให้เขานะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เออคือคุณบอกไปเลยว่าคุณเกิดยี่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยสิบตีสองยี่สิบเอ็ดนาทีอ่าดูดวงให้หน่อยเขาผูกเองเขารู้เอง
ค่ะ อืม
ค่ะ
แต่ถ้าคุณบอกว่าหนูเกิดยี่สิบสองก็แล้วกัน อ้าวไม่ได้นะผิดเลยนะ
ไม่ได้ใช่ไหมคะ
เออผิดเลยนะ
แล้วราศีอะไรคะอาจารย์
คือเดือนเกิดเนี่ยมันเป็นเดือนเมษาพระอาทิตย์เดือนเกิดจะอยู่ที่ราศีเมษ แต่พอคุณเกิดกลางคืนไง
ค่ะ ค่ะ
กลางคืนก็เลยกลายเป็นว่าของคุณเกิดราศีกุมลัคนาเนี่ยอีกประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยถึงจะเช้า เออมันก็เลยกลายเป็นคนราศีกุมลัคนาราศีกุมอ่านะ
อืม
ครับ
กุมเวลาดูเอ่อเวลาดูดวงรายวันอะไรนี้ต้องดูราศีกุม
เอ่ออ่านสองอย่างเลยก็ได้ถ้าสมมติว่าเราอ่านไทยรัฐเดนิวนะไหมอ่านอ่าที่เป็นแบบมีดวงอยู่ในในหนังสือพิมพ์อ่ะหรือว่าคู่สร้างคู่สมอะไรอย่างเงี้ยอ่านสองอย่างเลย
ค่ะ
อือฮึ
อ่านว่าเราอ่ะเป็นคนราศี
ได้ค่ะ
อันไหนดีก็อ่านอันนั้น
กุมกับ
อันไหนไม่ดีก็ไม่ต้องอ่านอันนั้นเออ
เอ้ย ไม่ใช่ ราศีเมษกับราศีกุมเอามารวมกัน
อ่า
ค่ะ
คืออาจารย์คะหนูอยากจะจะขายขายน้ำหรือขายอาหารเนี่ยดวงหนูจะจะได้ได้ไหมคะ
อ่า ขายน้ำขายอาหาร
อือฮึ
เออแปดคุณมีดาวน้ำ อ๋อจริงๆแล้วเนี่ย อาทิตย์ ไม่ถึงพลูโตเนี่ย อาทิตย์ไม่ถึงพลูโตเนี่ยมันมันกลายเป็นว่าเอ่อขายอาหารไม่ค่อยดีอะนะ
อืม
แต่ขายน้ำได้ไหมคะ
เออ
ถ้าเป็นน้ำอย่างเดียว
น้ำพอไหว น้ำก็พวกชากาแฟ
ใช่ค่ะ
เออนะแต่อย่าขายอาหารนะ
ค่ะ
อาหารเต็มที่ครับอาหารเต็มที่ให้เบเกอรี่นิดนึง
น้ำก็เอ่อ
อ๋อ เป็นเบเกอรี่ไป
อืม
เอ่อ
นั่นเองนะคะ
เบเกอรี่อ๋อเสริมกับกับกับเครื่องดื่มได้
ห้ามห้ามเป็นอาหาร
เหมือนเป็นร้านกาแฟ coffee shop อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ใช่
อ๋อ
ใช่แต่ต้องไฮโซนะ
ถ้าเป็นพวกไอศครีมเสริมมาเป็นไอศครีมเอ่อเป็นเครื่องดื่มชากาแฟสมูทตี้อะไรพวกนี้เนี่ยโอไหมคะอาจารย์
โอเคเลย เพราะเราไฮโซอยู่แล้วนะ
อืมแล้ว ค่ะและตอนนี้ค่ะอาจารย์หนูก็ช่วยอ่าแฟนที่บ้านทำรับเหมาทำงานสเตนเลสอะค่ะอาจารย์
เออ อืม
ค่ะแล้วทีนี้มันเป็นยังไงบ้าง
คือในดวงกำเนิดเราเลยเอาง่ายๆก่อนเลยในดวงกำเนิดของเราเลยจริงๆเนี่ย นะครับ มันมันมันมีไม่มีปัญหาเรื่องเงินไม่มีปัญหาเรื่องอ่าอะไรทั้งนั้นนะครับนั้นแล้วเนี่ยอาชีพที่เราทำนั้นก็เป็นอาชีพที่ทางเหมือนกับว่าเขาลิขิตมาแล้วอะ
ค่ะ
ว่าแฟนจะต้องทำอาชีพนี้อ่าอย่างเงี้ย
ค่ะ อือฮึ
แล้วเราเองก็จะได้แต่งงานกับคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบเนี้ยมันเป็นมันเป็นถูกกำหนดมาหมดแล้ว นั้นแล้วในดวงกำเนิดเรานั้นถือว่าจันทร์สวยศุกร์สวยพฤหัสสวยเสาร์สวยคุณมีดาวเยอะมากมายเลยที่เป็นดาวดีๆสำหรับชีวิตของคุณอ่ะสุดยอดนะสุดยอดเลยอ่ะนะครับเออดาวอย่างเงี้ยเป็นดาวคนมีเงิน
อ๋อจ้ะ
เออมีความสามารถ
อุ้ยแต่ช่วงนี้เนี่ยเงินมามันวิ่งผ่านมือเลยค่ะอาจารย์
อ๋อมันต้องรออีกสองเดือนอีกไม่ไม่ถึงสองเดือนหรอกรอแค่สิ้นเดือนนี้เอง
เหรอคะ
ค่ะ
เหรอคะอาจารย์
อืมสิ้นเดือนเงินก็เข้าแล้ว
มันจะไม่วิ่งเลยใช่ไหมคะอาจารย์
สิ้นเดือนเงินก็เข้าแล้ว
เหรอคะนาน
วันนี้จะเครียดหน่อยวันนี้วันนี้จันทร์ทับเสาร์จะเครียดหน่อย อ่าเออแค่แค่อีกวันสองวันเอง
อ๋อใช่ค่ะอาจารย์
เดี๋ยวเงินก้อนใหญ่ก็มาแล้วไม่ต้องห่วงนะ
อืม
ค่ะ
เหรอคะ
ครับครับ
อ๋ออาจารย์นิดนึงค่ะบ้านที่บ้านนี่อยู่บ้านเลขที่สามสิบ
อ่า สามสิบ
ค่ะ
ใช่ค่ะสามสิบโดดๆเลย
อ๋อสามสิบเฉยๆอ่าก็บ้านเราทำเหล็กไงก็ถูกแล้วไงสามศูนย์อ่ะ
ไม่มีทับเลยค่ะ ได้เหรอคะ
อ๋อออกออกออกเชื่อมเชื่อมสแตนเลสเหล็กเต็มบ้านเลย
เหรอคะ ค่ะ
อืมนั่นแหละถูกต้องแล้วสามศูนย์เนี่ยถูกต้องแล้ว คนอื่นอยู่ไม่ได้คุณอยู่ได้อ่ะ
อ๋อ
ฮะ
อืม
ค่ะค่ะใช่ค่ะใช่
ครับ <laughs> โอเคนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับ
ค่
ค่ะสวัส
ครับ
ะ
ดีค่ะ
ครับ
ต่ออีกสายหนึ่งนะคะอาจารย์ขาจากคุณวันเพ็ญจังหวัดชลบุรี
อ๋อ
สวัสดีค่ะ คุณวันเพ็ญ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องปิ่นเกล้าและอาจารย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
จ้า
ค่ะเกิดวันที่สิบเก้าธันวาค่ะ วันอังคารค่ะพศยี่สิบเอ็ดค่ะ
อืม เวลา
เวลาค่ะ
เวลาสามสามทุ่มสี่สิบห้าค่ะ
อืม
สี่สิบห้าหรือว่าสิบห้าคะ
ฮะ
สี่สิบห้าค่ะ
สี่สิบห้าค่ะอาจารย์คะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
ค่ะ
<laughs>
<laughs> โอเคโอเคเดี๋ยว
ค่ะสี่สิบ
<laughs>
สามทุ่มสี่สิบห้าค่ะ
ค่ะ
อ่าโอเคโอเค
ค่ะ ถามเรื่องอะไรคะ
ค่ะ ถาม เรื่องดวงก่อนนะคะแล้วก็มันจะวันที่หลังวันที่สิบห้าเนี่ยค่ะก็คือว่าจะสัมภาษณ์งานเรื่องตำแหน่งอะค่ะว่าจะได้หรือเปล่าคะ
ตอนนี้เราทำเราทำตำแหน่งอะไรอยู่นะ
อ๋อตอนเนี้ยก็เป็นเหมือนกับว่าตรวจงานอยู่อะค่ะแต่แต่คือคือจะเลื่อนตำแหน่งเป็นเป็น เอช อาร์ ค่ะว่าจะได้ไหม
อืม ได้ไหมเอ่ย
ได้ไหมคะ
สามสอง เอ่อจันทร์ พันธุมีราหูเข้ามาเป็นคู่มิตรใหญ่นะ เออพรุ่งนี้สัมภาษณ์อย่างเดียวเลยใช่ไหม
สัมภาษณ์หลังสิบห้าค่ะ
หลังสิบห้าไปแล้วใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อ๋อแล้วเขาประกาศผลเมื่อไหร่อ่ะ
ประกาศผลน่าจะ น่าจะหลังสิบแปดอะค่ะ
อืม ก็น่าจะดีนะน่าจะได้อะ เพราะว่าคุณจะมีคุณจะมีดาวพฤหัสทับตัวเองเลยอ่ะ
มีโอกาสใช่ไหมคะ
พอดาวพฤหัสทับตัวเองเนี่ยก็คือเราจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศนะ
อืม ค่ะ
เออนะมีดาวคู่มิตรใหญ่หลายชุดนะเล็งกันอยู่นะครับก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็จะได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาตามนั้นแหละครับ
สาธุ
อืมค่ะ
ครับ <laughs> ครับโอเคนะ
ค่ะมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ คุณวันเพ็ญ
อ๋อคือ อืมก็ ก็อยากจะถามดวงว่าดวงดีไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ว่าดวงดวงมีปัญหาไหมดีไหมอะไรค่ะ
อ๋อ ครับ คือเราเราเป็นดวงระดับกลาง
ค่ะ
ดวงเราเป็นดวงแบบมนุษย์เงินเดือนน่ะเป็นมนุษย์เงินเดือนเป็นดวงระดับกลางดังนั้นแล้วเนี่ยนะฮะเราทำงานเหมือนกับต้องทำงานเบื้องหลังนะฮะ
ค่ะค่ะค่ะ อืมค่ะ
เออทุกอย่างก็เป็นระดับกลางๆแต่ว่าเราดีตรงไหนรู้ไหมเราดีตรงที่ว่าแฟนดีครอบครัวดีพ่อแม่ดีก็เลย
ค่ะ
แค่นั้นน่ะประเสริฐแล้วนะคะ
ทำให้เราเนี่ย
หนูว่า
เออ <laughs> นะมันดีตรงนี้นะเออแต่ถ้างานเราก็จะเฉยๆอ่ะก็คือไม่ได้มากมายได้ดีมากมายแต่ขอให้อย่างอื่นดีก็ใช้ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม
นั้นแล้วก็ถือว่าอีกหน่อยจะได้ลูกดีด้วยนะ
ค่ะ
โอ้เลิศ
ครับ
อืม
เลย
ครับ
แล้วแล้วจะมาเมื่อไหร่อะคะ
เอ่อ
อยากมีลูก
ยังไม่
<laughs>
<laughs>
มีเลยอะค่ะอยู่กับแฟนมาหกปีแล้วอะค่ะ
จ้า ก็คือมันก็จะต้องใช้เหมือนกับโลกาภิวัตน์นิดนึงก็คือจะต้องใช้สูตินรีเวชนะฮะก็ทำ
ค่ะ อืม
ลองไปทำ
กิฟ
อืม
กิฟต์
เอ่อกิฟอิกซี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องใช้วิธีนั้นแล้วใช่ไหมคะ
จริง ใช่เพราะว่า
มาแบบธรรมชาติไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาจะมีลูกไม่ได้นะ
ค่ะ
เออไม่ใช่มีไม่ได้เพียงแต่ว่าเขามีช้ามียาก นั่นเองเพราะว่าเออพฤหัสมาจากอริไง
อ๋อค่ะ
พฤหัสอยู่ในภพปุตตะมาจากอริจึงทำให้มีลูกยากมีลูกช้าแต่ไม่ใช่มีไม่ได้
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็ต้อง
แต่แต่โอกาสมีมีอยู่ใช่ไหมคะ
มีมีมีแน่นอน
อืมค่ะ
อ่ะมีแน่นอนครับ
ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ คุณวันเพ็ญ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะอ่าเรียกว่านะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เราจะมาเปิดนะคะ เปิดสายนะคะ รับดูดวงแบบสดๆ กันต่อ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า รวมถึงค่ะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะคะ ที่ต้องการเข้าคอร์สนี้ค่ะ โหงวเฮ้งเพื่อการบริหารธุรกิจกับอาจารย์กิตติแอสโตรนะคะ จะจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด สิบเก้า สิงหาคมนี้ สำรองที่นั่งได้ค่ะ เรียกว่าในเรื่องของการทำงานเดี๋ยวนี้นะคะ เก่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องเฮงด้วยนะคะ อาจารย์คะ
ครับ
ศูนย์ แปด สอง ค่ะ สี่ สี่ ศูนย์ หก หก สี่ สี่ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ศูนย์ หก หก สอง สอง ช่วงหน้ากลับมาต่อกับรายการ The Secret ค่ะ